สวัสดีครับพี่น้องครับผมมามื้อนี้มากินต้มเป็ดน้ำกันครับผมนี่ได้ปลาไหลมาจากภาคเหนือครับพี่น้องครับให้ปลาไหลจากเชียงใหม่ครับผมนี่ ตอนใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับต้มเปรตครับแซ่บๆสูตรเหนือ โอ้ยฮ้อนๆ นี่ครับ หัวปลาไหลพี่น้อง แซ่บๆ โอ้ย มาพี่น้องกินต้มเป็ดด้วยกันโอ้ย น้ำเก๊กฮวยพี่สรุป นะขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อครับผม ห่อนครับห่อน อืม แซ่บ สูตรเหนือพี่น้อง ปลาไหลหน้าบ้านเฮาพี่น้อง ปลาไหลหน้ามันคือตัวน้อยเนี่ยพี่น้องมันคือจังปลาไหลเลี้ยงนะครับผม ดูทอดหัวครับพี่น้องขออนุญาตใส่มือครับ จวด โอ้แซ่บ ขออนุญาตเลยพี่น้องเด้อ โอ้ โอ้มีความสุข ใส่สมุนไพรไปจังหน่อยหนึงพี่น้องว้ายแซ่บ เราอยู่ขอตัวหนึ่งพี่น้องแต่ว่ามันยุดบ่ได้อีหลีเลยครับจัดไปอีกตัวหนึ่งครับผม หักเชิงกันพี่น้องมันยาวครับ ลูดปะเนี่ย เมดสำนักครับ สุดยอดของความแซ่บของปลาเนี่ยเอียนเนี่ยแหละครับ สดน้ำมีแห้งมีแห้งพี่น้อง ฟินหลายครับเอ้าซ้ำนี่ละ จัดจักโบกหนึ่งก่อน แซ่บคนนี้ก็ยากกันยุ่งนะพี่น้องสวัสดีครับพอกัน